ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ สิบหก หน่วยป้องกันภัยทางอากาศกองทัพเวียดนามเหนือต่อเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ทำการยิงแซมสองผลเป้าหมายศัตรูผู้รุกรานหมายเลขสุดท้ายของขบวนบินทั้งๆที่ระยะห่างจากเครื่องแรกกว่า ยี่สิบ ไมล์ด้วยความมุ่งหมายไม่ให้ระบบนำวิถีของตัวจรวดสับสนกับเป้าหมายแรกที่ทำการยิงไปก่อนนักบินซีซ่าหมายเลขหกไม่คิดและคาดไม่ถึงมาก่อนเลยว่าตนซึ่งเป็นหน่วยบินสุดท้ายอยู่ห่างเป้าหมายโจมตีมากที่สุดจะถูกจัดให้อยู่ในลำดับความสำคัญเร่งด่วนอันดับหนึ่งเช่นเดียวกับหน่วยบินแรกที่นำร่องขบวนเข้าโจมตีอุตส่าห์ใจเย็นลงคิดว่าหากบินโฉบออกข้างเพื่อหลบพ้นรัศมีการโจมตีรอดูจังหวะบิ๊กบอมเบอร์เครื่องถัดไปข้างหน้าปฏิบัติการแยกฝูงโดยมั่นใจว่ายังเหลือเวลาสำหรับหมายเลขสุดท้ายนานนับนาทีแต่คาดการผิดพลาดทุกอย่างพลิกล็อกเหมือนหน้ามือเจ้าหญิงกับหลังเท้าขอทาน นักบินทั้งสองในซีซ่าหมายเลขหกกำลังจ้องมองสายควันท้ายแซมสองขณะพุ่งตรงขึ้นสู่ท้องฟ้าหมายเอาร่างอุ้ยอ้ายใหญ่โตของซีซ่าหมายเลขสองต้นขบวนบินเพื่อศึกษาว่าจรวดร้ายโมเดลนี้มีระบบทำงานอย่างไรจับสังเกตตั้งแต่จุดเริ่มจนเส้นทางแล่นผ่านจุดกึ่งของระยะแล่นทั้งหมดจนพบความผิดปกติที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ตรงตามเสียงวิทยุคำพูดคำตอบของนักบินซีซ่าเป้าหมายแรกทุกประการ ใจหายวาบแล้วอุทานออกมาเสียงดังลั่น God damn นั่นมัน homing ด้วยเลเซอร์สัตว์นรกมิน่าละถึงได้เลี้ยวแรงนัก คำอุทานไม่ใช่ได้ยินกันเพียงแค่สองคนระหว่างนักบินที่หนึ่งกับนักบินผู้ช่วยในซีซ่าหมายเลขหกแต่ว่ายังดังไปเข้าหูพนักงานประจำเครื่องทุกคนรวมถึงซีซ่าหมายเลขอื่นที่ทยอยกันดึงตัวออกจากเส้นแนวบินโจมตีต่างตระหนักถึงความแน่นอนของระบบควบคุมการยิงเพราะเคยศึกษาและเคยใช้มาแล้วด้วยกับมือ นักบินที่สองซีซ่าหกทำหน้าเหลือหลาท่าทางเหมือนตกใจจนสุดขีดละล่ำละลักถามนักบินที่หนึ่งหาหนทางป้องกันตัวเองให้พ้นรัศมีเลเซอร์ Colonel ฉากออกกันเถอะดึงขวากลับหลังไว้เลยนักบินที่หนึ่งรวบรวมสติไม่ให้เกิดความตื่นเต้นจนเกินไปกดสวิตช์เพิ่มพลังอัดเครื่องยนต์ทำอัตราเร่งสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีทันใดปีกผืนใหญ่ด้านขวาลดวูบจากพื้นระดับศูนย์องศาเป็นเก้าสิบองศารวดเดียวชนิดไม่หวั่นต่อระบบ over-G ที่อาจทำให้เครื่องบินทั้งลำเกิดอาการแตกฉีกหลุดลุ่ยเป็นชิ้นๆแต่อย่างใด บี ห้าสิบสอง ยามเปลี่ยนเส้นแนวบินกระทันหันร่างของคนที่เคยอยู่ในตำแหน่งตั้งฉากกับพื้นโลกกลับถูกเปลี่ยนเป็นนั่งตะแคงข้างส่วนเซบ้างเล็กน้อยการเตรียมรับสถานการณ์ล่วงหน้าอย่างดีช่วยให้ทุกคนทำงานควบคุมเครื่องมือตามหน้าที่ได้เป็นปกติ บี ห้าสิบสอง แม้ speed ความเร็วเต็มตัวเท่าที่พลังเครื่องยนต์แปดเครื่องจะพึงมีแต่ก็หาได้คล่องแคล่วว่องไวไปกว่าอัตราเร่งทวีคูณของจรวดไม่ลำตัวขนาดใหญ่เลี้ยววนขวาทำมุมจากแนวเดิมเกือบเก้าสิบองศาศูนย์กลางรังสีความร้อนท้ายเครื่องยนต์หลุดออกนอกรัศมีโฮมมิ่งที่หัวจรวดอย่างสิ้นเชิงแต่ขอบเขตการเลี้ยวตามเป้าหมายยังดำเนินโดยเสมอต้นเสมอปลายราวกับมีชีวิตจิตใจพนักงานควบคุมเรดาร์ค้นหาต้องรีบรายงานด่วนให้ผู้รับผิดชอบเที่ยวบินทราบ Colonel ไอ้แซมนรกนั่นยังตามได้มันเลี้ยวตามเราใกล้เข้ามาแล้วเอาไง Colonel เอาไงสั่งการ ไม่มีคำสั่งใดๆจากปากนักบินที่หนึ่งช่วงเวลาเสี้ยววินาทีหมายถึงความเป็นความตายสัญชาตญาณนักบิน บี ห้าสิบสอง เข้าใจซึ้งดีว่าตนไม่มีทางหลบรอดหรือสู้รบปรบมือใดๆกับแซมสองได้และแล้วพริบตาต่อมาความจริงก็ปรากฏ จรวดต่อสู้อากาศยานแซมสองไกด์ไลน์ควบคุมวิถีการเข้าหาเป้าหมายด้วยระบบเลเซอร์ซัดเข้ากึ่งกลางลำตัวป้อมบินยักษ์พอดีแม่นยำราวกับใช้มือบรรจงจับวางชั่วพริบตาที่สิ้นเสียงระเบิดสรรพสิ่งในซีซ่าหมายเลขสุดท้ายของขบวนบินก็ถึงกาลและอวสานพร้อมๆกับวิญญาณทั้งหกดวงลอยละล่องออกจากร่างเดินทางสู่สวรรค์หรือนรกสุดแท้แต่บัญชาพระผู้เป็นเจ้า ป้อมบิน บี ห้าสิบสอง หมายเลขสามหมายเลขสี่และหมายเลขห้าแหวกตัวออกจากแนวบินโดยถือลำดับหมายเลขคู่ออกขวาหมายเลขคี่ออกซ้ายตั้งแต่ปรากฏประกายไฟจุดระเบิดท้ายจรวดแซมลูกแรกนักบินไม่รอรับคำสั่งใดๆจากหน่วยควบคุมไหนทั้งสิ้นเพราะถือว่ารายการปฏิบัติทำนองนี้ไม่จำเป็นต้องขออนุมัติเอียงปีกตีวงเต็มเก้าสิบองศาเร่งแรงอัดเครื่องยนต์ทะยานไต่ระยะสูงอีก ห้าพัน เพิ่มเป็น สี่หมื่น จนถึงชั้นบรรยากาศที่ต้องเพิ่มปริมาณออกซิเจนสำหรับการหายใจ ท่ามกลางความเวิ้งว้างกว้างไกลของท้องฟ้าอะไรขอบเขตนั้นมั่นใจแสนเปอร์เซนต์ว่าไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นให้เครื่องบินต้องชนแน่ตัดสินใจตัดสวิตช์ควบคุมระบบการบิน manual หรือด้วยมือไปยังตำแหน่ง auto ให้เครื่องบินไปตามโปรแกรมของคอมพิวเตอร์โดยมีพนักงานประจำคอยดูแลข้อมูลต่างๆอย่างใกล้ชิดแล้วรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ นักบินที่หนึ่งและนักบินผู้ช่วยละสายตาจากผืนฟ้าด้านหน้าด้านข้างเบื้องบนหันมาสนใจแต่เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวทางภาคพื้นแต่เพียงด้านเดียวหมายตาจุดกำเนิดประกายไฟแล้วสำรวจต่อไปทางข้างรอบๆโดยยึดเอาสะพานทันวาเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อค้นหาที่ตั้งฐานยิงอื่นที่ยังไม่ได้ทำการยิงเราเชื่อว่าลักษณะการวางอาวุธป้องกันภัยทางอากาศนั้นต้องวางให้ครอบคลุมพื้นที่สามารถป้องกันได้รอบทิศทางส่วนเส้นทางที่ฝ่ายตรงข้ามน่าจะใช้นั้นต้องมีการเน้นเพิ่มเป็นกรณีพิเศษต่อเป้าหมายสะพานทันวามีแนวลำแม่น้ำเป็นเครื่องช่วยในการเดินทางฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ความคุ้นหรือรู้จักมาก่อนมักอาศัยแนวนี้เป็นเส้นทางเคลื่อนที่เสมอ ดังนั้นตามแนวแม่น้ำจะมีอาวุธหนาแน่นกว่าแนวอื่นรู้ทั้งรู้แม้ตระหนักแน่ว่ามีอาวุธปตอจัดวางไว้แต่นักบินบิ๊กบอมเบอร์ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเพราะระยะศูนย์ สี่หมื่นถึง สี่หมื่นห้าพัน นั้นไกลเกินสายตาคนปกติจะมองเห็น บิ๊กบอมเบอร์ทั้งสามแตกฝูง แยกกลุ่มสลายตัวจากขบวนบินอย่างรวดเร็ว เพียงไม่กี่นาทีแต่ละเครื่องหลุดพ้นรัศมีการยิงของจรวดแซมสองเครื่องหมายเลขสามจำเป็นต้องรับหน้าที่ผู้บังคับฝูงเป็นลำดับต่อมา วิทยุถึงสถานีควบคุมลอยฟ้าเพื่อรายงานเหตุการณ์ ซีซ่าทรีเรียกไอสตาร์ไอสตาร์ตอบ โอเค รายงานเหตุการณ์ด่วนงวดนี้สองเครื่องเบิ้ลโอเค ถูกต้องตามแผนที่ตรวจพบเรดาร์ซีซ่าไม่มีทางหักหลบเลยเหรอ ไม่มีทางไม่มีทางหลบได้เลยไอสตาร์เหตุผลแซมสองไม่ได้ homing ด้วยอินฟราเรดนะสิ ด้วยอะไรพอรู้ไหมคาดว่าเป็นเลเซอร์ควบคู่กับเรดาร์เฮ้ยเป็นไปได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ แน่นอนไอสตาร์แซมสองวิ่งเข้าหาถึงกลางลำตัวบิ๊กบอมเบอร์แทนที่จะเข้าท่อไอเสีย โอเค I see ฝ่ายควบคุมการบินลอยฟ้าขณะลอยลำบนความสูงที่ไม่ต่างระดับกับบิ๊กบอมเบอร์ที่แตกฝูงขึ้นไปมากนักทำเสียงครางยาวยืดเข้าใจแจ่มแจ้งถึงระบบการควบคุมความแม่นยำของอาวุธ โดยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม ต้องรีบวิเคราะห์สถานการณ์และออกคำสั่งถึงหน่วยปฏิบัติการบิน ซีซ่า พวกคุณทั้งสามหมายเลขมีปัญหาอะไรไหมไม่มีทุกอย่างปกติ โอเค standby ขอเวลาผมตรวจสอบวอซอก่อน ทราบ สถานีควบคุมลอยฟ้าพยายามอดการเก็บความรู้สึกอาลัยและเสียใจต่อการจากไปของเพื่อนนักรบร่วมสมรภูมิ แต่สถานะทางหน้าที่ความรับผิดชอบต่อภารกิจทำให้ไม่สามารถเสียใจนาน หรือส่งเสียงแสดงความอาลัยจนเกินเวลาได้ระงับวิทยุกับฝูงบินบิ๊กบอมเบอร์แล้วเรียกหาฝูงบิน F Fighter เป็นการด่วน ไอสตาร์เรียกวอซอ เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Fighter วอซอทั้ง ห้า เครื่อง พร้อมใจกันบินต่ำดำลงเข้าหาจุดเหนือบริเวณฐานยิงแซมสองทั้งสองฐานยิง ตั้งแต่จรวดร้ายเผยตัว เครื่องยนต์เจ็ตติดสันดาปท้ายเร่งความเร็วเต็มสปีดควงสว่านเข้าหายังไม่หวั่นเกรงใดๆ นักบินใช้ความสามารถดึงเครื่องให้วนเป็นวงกว้างปกติ เพื่อให้เรดาร์ lock on ไม่ได้ หรืออย่างน้อยก็เพื่อไม่ให้เป็นเป้านิ่งบนเส้นแนวบินที่ตรงดิ่ง ชั่วไม่กี่พริบตา ไฟเตอร์หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองก็ฉวัดเฉวียนเหนือฐานยิงแซมผู้สังหารบิ๊กบอมเบอร์หมายเลขสองและไฟเตอร์หมายเลขสามหมายเลขห้าก็ฉวัดเฉวียนอยู่เหนือฐานยิงแซมของบิ๊กบอมเบอร์หมายเลขหกปล่อยให้ไฟเตอร์หมายเลขหกลอยลำสังเกตการณ์บนระยะสูงเท่าเดิม โฉบยาวไปมาระหว่างฐานยิงแซมทั้งสองฐาน พร้อมกับตาดูบริเวณน่าสงสัยทั้งใกล้และไกลออกไป ที่อาจมีแซมลูกใดลูกหนึ่งเผยตัวออกมาอีก ผู้บังคับฝูง F Fighter หลังจากโฉบจากเหนือลงใต้วกไปตะวันออก เตรียมตรวจจุดสงสัยบนยอดเนินเล็กๆ โดดเดี่ยวท่ามกลางป่าใหญ่ ห่างจากฝั่งแม่น้ำราว ยี่สิบ ไมล์ รับทราบเสียงเรียกจากสถานีควบคุมลอยฟ้าแล้วตอบทั้งๆที่ยังติดการบินตรวจสอบ วอสวานตอบ โอเค ตอนนี้พวกคุณสี่เครื่องอยู่ระยะสูงเท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย ฟุต ระวังแซมเจ็ดให้มากๆนะ ไม่มีปัญหาความสูงระดับเนี้ยเปรียบเทียบความเร็วแซมเจ็ดทำการเล็งไม่ทันหรอก โอเค ผมเข้าใจ ป่าทึบเส้นเล็งมีจำกัด ปตออย่างอื่นล่ะ ป่าทึบมากมันคงไม่เข้ามาตั้งฐานยิงหรอก I see ตอนนี้คุณตรวจสอบพบอะไรบ้าง ผมคิดว่าผมพบจุดที่ตั้งเรดาร์ขอเวลาตรวจสอบความแน่นอนก่อน อย่างอื่นล่ะหมายถึงฐานยิงแซม ฐานยิงปตอแปดสิบห้า caliber ใช่ไหม ถูกต้อง ยังไม่พบ แต่คาดว่าคงอยู่ไม่ห่างจากเรดาร์ Ex-fighter ผู้บังคับฝูงรายงานแล้วกดคันบังคับให้เครื่องลงต่ำระดับเลี่ยยอดไม้พร้อมดึงเครื่องเบนขวาเพื่อเอียงข้างสำหรับการมองด้วยสายตาชั่วพริบตาที่เครื่องบิน jet speed ความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมงผ่านจุดสงสัยนักบินโฉบตัวเองออกซ้ายเพื่อให้พ้นรัศมีการทำงานของสิ่งที่ตรวจพบแล้วรายงานผลให้สถานีควบคุมลอยฟ้าทราบ ไอสตาร์ผมตรวจสอบพบที่ตั้งเรดาร์แล้วแน่ใจนะว่าดูไม่ผิดรับรองไม่ผิดเรดาร์แน่โอเคฐานยิงอาวุธล่ะไม่พบยังตรวจไม่พบต้องลงไปดูอีกครั้งวอสวันไม่ต้องตรวจสอบซ้ำแล้วเหตุผลคราวนี้มันเล่นงานคุณแน่โอเคขอทราบแนวทางปฏิบัติทำลายทิ้ง bomb ลงไปเลยเชียสผมมี bomb ที่ไหนเล่ามีครับมีแต่ Sidewinder โอ้จริงผมลืมสนิทเลยคุณมีทางใช้ Sidewinder แทนได้ไหมไม่ไหวหรอกผิดประเภทความแม่นยำไม่มีโอเคถ้างั้นคุณใช้ Sidewinder ยิงทำ marking ground ไว้แล้วผมจะสั่ง fighter ชุดใหม่เข้าดำเนินการก็ได้ถ้ากรณีนี้ทำได้เฮ้ไอสตาร์ซีซ่าที่เหลือตอนนี้เป็นไงคุณหมายถึงมิกยี่สิบเอ็ดเกเลมอาจเข้าหาพวกเขาใช่ไหมถูกต้องเพราะไม่มีใครมิกครับไม่ต้องห่วงระยะสูงระดับเนี้ยถ้ามิกคิดทะยานขึ้นมาแล้วก็แม้แต่ผมเองก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกัน well ค่อยหายห่วงขอทราบแผนการปฏิบัติหลังจาก marking ground วอซอซีซ่าถอนตัวกลับได้เลยหมายความว่า fighter ชุดใหม่จะเข้ามาแทนที่ถูกต้องขณะนี้ไปไฟ fighter move แล้วอีกสิบสองนาที on target สำหรับมิกยี่สิบเอ็ดเกเลมโดยเฉพาะใช่ไหมสามสองด้วยทันวาล่ะคุณเอามันไปไว้ไหนแน่นอนนั่นคือเป้าหมายหลักวอซอไม่ต้องห่วงนะโอเคผมจะคอยฟังข่าว marking ground แล้วคุณถอนตัวได้เลยโชคดีนะวอซอ